สวัสดีครับพี่น้อง นี่สิไปเก็บงานอีกหน่อยครับ จักหลายบ่หลายพี่น้อง ขี่รถไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เอาละย่างไปแล้วพี่น้อง เพราะว่านาตัวนี้อยู่ใต้บ้านพี่น้อง
เพิ่งเกี่ยวมา
กำลังเบิกทางพี่น้อง ให้เยอะนะครับ เจ้าของนาเพิ่นว่ามันบ่พอได้ แต่ว่าเกี่ยวไปให้นับเป็น 5 ไร่โลดเพิ่นว่า นาไกลนะครับพี่น้องเนาะ
ไกลอยู่ครับ ไกลอยู่
<laughs>
เพิ่นให้สอบละ 100 โอ้ สอบละ 100 หลายสอบไม่ได้นี่
แม่นแหละ
ไฟพี่น้อง ไฟน้ำล้นมันเฮ็ด ปีกายก็โซนนี่นะครับ แม่นเบิดพี่น้อง ข้ามหัวไป ข้ามนี่แม่นเบิด ปีนี้ก็เก็บโซนเก่านะครับพี่น้อง เขาเจ้าของ เขาแบบว่าเคยเกี่ยวอยู่ไสก็ได้เกี่ยวอยู่หั่นนะพี่น้อง เขาเจ้าของเก่าอยู่เรื่อย เจ้าของใหม่เขาเรื่อยๆครับพี่น้อง เพราะว่าเจ้าเก่าเขาเจ้าก็ถ่านะครับเนาะ เขาเจ้าบ่เอาคันอื่นนี่นะ แล้วก็ถ่า นี่พี่น้อง อีพาให้เบิ่ง นี่พี่น้อง แม่นเบิดในโซนนี้ จนฮอดกกไม้หลายๆพุ่นละ พี่แม่นเบิด ปีกายนี่ไฮ่บักใหญ่จนตื่นเนาะ ลงปีนั้น อุ้ย เปิดหน้าไปแทงเลย บ่สุดจักเทื่อพี่น้อง กว่าสิสุดได้ อีกหน่อยลงงานพี่น้อง ผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา บ่มีคนถือกล้องให้ เลยให้น้าขับครับ อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวเจมน้อยสิได้โชว์ฝีมืออยู่ดอกพี่น้อง งานหลายๆพุ่นละเนาะ งานหลายเพิ่นขัดไปก่อน มาชมวิวทุ่งนา เอา ลุยครับพี่น้อง รถสายด่วนเพิ่น พี่น้องหวาดเสียวครับสั้นๆครับ โอ้ยบุญปิดครับพี่น้อง <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ละครับพี่น้องผลการขั้นก้นนะครับเนาะ สุดจัดอ่ะ นี่ หวาดเสียวโว้ย
อายุเป็นกี่คนมัน
เนี่ย
มันยิงลุมเนาะ
ไปงานไหนนะเพิ่นก็พาเฮ็ดจังซี่แหละ แบบว่าขี้คร้านก้นน่ะนะ โตนตำรวจ
เอารถไถคือเฮาเอารถไถตามมาได้บักมาได้เฮา
มันเปลืองน้ำมัน
รถไถมันคันบักใหญ่เด้บักกันเจ้าก็
70บ่85 95บ่
ของต่ำน่ะคันแรกอยู่ของต่ำอยู่3 บาท
ไปถากเอาถากเอาตัวไปเรื่อยย่ำเอาย่ำเอาบิดเอา มุน แท้หน่อยบิดตลอด
กลางร่องแล้วก่อนเนาะหรือว่าอะไรเนาะ
นะ
กลางเอาร่องก่อนเนาะ
เลย เดี๋ยวก่อน เปิดไหนครับ เก็บงานดีพี่น้อง
นะหรือว่าที่ผมอยู่
อะไรกันพี่
ผมไง
ผมไง
แม่นแหละ
อ๋อมันอยู่ยังไงล่ะฮะ
มันเปลี่ยนดอกอยู่เนาะ
หน้ามึงหูหมดเลยได้ล่ะ
เฮ้ยเราเป็นไง
สุด นะพี่น้อง เจ้าเก็ดหน้าแนวเลย จักเขียวจักเหลืองพี่น้องแม่นบ่ยอมมาแย่มอยู่ แล้วได้เฮ็ดไปเลยลูกพี่โอ้ย <laughs> ครับพี่น้องแบกเลยครับแบกเลย แบกมาหาเฮานี่ล่ะเนาะ แบกตัดมาเลยพี่น้อง นะครับ แล้วเป็นบัดนี้เฮาก็เก็บหม้องนี้ปุ๊บเฮาก็เลี้ยวปั๊บโลดมันจะเร็วนะครับเพราะว่า มันเร็วครับพี่น้องมันไม่ได้โยกดู เชื่อไหมครับเบิดอ่ะ น่ะพี่น้องเห็นว่า คืออันเฮาแบกไว้อย่างงี้ปุ๊บเนี่ย แม้เฮามาเก็บอันจุดที่สองอันนี้มันจะเลี้ยวปั๊บเลยครับมันไม่ได้โยกอีกนะ
ไงหนูก็ไม่
นะ หนูอ่ะ มาอยู่ให้มีน้ำเนาะ ว่าล่ะพี่น้อง ปีนี้น้ำไหลมันมีหนูแล้วเนาะ หนูไปหลีอยู่ไสแล้ว ปกติเกี่ยวข้าวเนี่ยจอบหนูเลยพี่น้องได้ไม้นะผู้ละอันครับ ไอ้แซ่ผู้ละอันเนาะ บางเทื่อก็ เกี่ยวไปพอได้เหลือ คว้างสองคว้างเนี่ย โตนขึ้นรถเกี่ยวได้พี่น้อง แล้วลบลงครับ โตนขึ้นรถเกี่ยวบ่เนี่ยพอเกี่ยวเหลือข้อสุดท้ายหนูจะแล่นออกนะครับ หนูแล่นออกแล้วไปพากันไล่หนูพี่น้อง ไล่หนูไล่งูสิงครับ ตะกี้ผมไปเกี่ยวเนาะ หนูก็ไล่พี่น้องงูนี่ สี่โตพี่น้องแตกออกจากหมองเดียวกันออกจากหมองเดียวกัน โอ้ย นี่ก็ซั่วเลยพอ จับหางได้แกงได้พี่น้องจับแกงเห็นนะ ผมขับรถอยู่บ่นี่ผมเกี่ยวกับยี่ห้อเพิ่น หลุดมือมาหาผมพี่น้องสุยข้อผมปัดเลยงูโอ้ย ผมก็แห้งยานงูเนาะ ผมก็เอารถแย่งไฟให้เห็นนะ โอ้ยให้โดนบ่เกี่ยวข้อผมเนาะกัดผมตืมมาไว้ เดี๋ยว ฮอดหลายๆเลยครับพี่น้องอุ้ย เสียงมาเขาคักเนี่ย เดี๋ยวผัด หน้าอันเดี๋ยวเกี่ยวได้หลายพี่น้องเดี๋ยว เจมหน่อยสิขึ้นครับให้เบิ่งนะครับเนาะว่าเจมหน่อยครับเป็นบ่อันนี้มาน้ำรถเลยนะครับเนาะ เพราะว่า มันบ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้อง เสียงก็เข้าหลายใช่ปะ เมื่อกี้มาเกี่ยวใต้บ้านครับพี่น้อง เกี่ยวโซนเก่าครับ โอ้ยหมดกันหลาย แต่งตัวง่ายๆดิพี่น้องมื้อนี้ อยู่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ได้ส่งข้าวสั่นให้พี่น้องเกือบแตะเลย ให้เดียวนะครับเนาะ พี่กายนี่เก็บเบิดเลยพี่น้องแล้วนี่ พี่กายนี่มาสองขั้นครับ สองหรือสามของลุงมาขั้นหนึ่งของผมก็ขั้นหนึ่ง มันเป็นขอล่มพี่น้องแถวนี้ตะกี้ บางปีมันเป็นขอล่ม มีไฮใหญ่ที่ผมว่าบางตอนน่ะ ยังสั้นแน่ล่มแน่นะครับเนาะ เกี่ยวม้วนนี่พี่น้องไฮใหญ่มันบ่ได้เลี้ยวดูนะครับเนาะ แต่มันผันง่วง มัน เกี่ยวไปโดนเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ได้จอดจักเทื่อ มันไฮใหญ่หลาย ไกลแล้วล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บของแท้ครับพี่น้อง การเกี่ยวข้าวนี่มันบ่ได้เกี่ยวไร่เดียวเด้พี่น้อง มันแบบว่าต้องคิดเอาหน้างานเนาะครับเนาะ คิดเอาหน้าคือหน้างานคือแบบว่างานที่เฮาแบกไปกับ มุมให้หน้าจังซี่เนาะมันบ่คือกันนะพี่น้องเฮาก็ต้องแบ่งงานเอานะครับเนาะ คิดเอาต่างหาก โอ้ยรถก็ห่างแน่นะครับเนาะโดนละ เกี่ยวได้เกี่ยวไปก่อน ภายนอกบ่จำเป็นครับ จำเป็นที่ภายในพี่น้อง นี่พี่น้องแต่เก่านี่เหลือกล้องสุดท้ายจังซี่ขาลัดหนูเด้พี่น้องยืนผู้ละมุมผู้ละมุมเลยพี่น้อง เพราะว่าหนูมันสิแบบว่าต้อมเขาต้อมเขาเลยพี่น้องต้อมเขาเรื่อยๆจนเหลือกล้องสุดท้ายพี่น้องแตกสวดบาดนี่คันหน้าใดคือหนูหลายๆ พี่น้องเมื่อไหร่กันแล้วไปอีกงานครับ เจาะไปพี่น้องเพราะว่าโซนนี้ เฮาก็แบบว่า เขาเจ้าเอิ้นเฮาจะน้อยจะหลายเฮาก็ต้องมาเด้อพี่น้องช่วงหน้างานนะครับเนาะ เฮาแบบว่า มาเก็บงานไว้มาเจาะไว้นะครับเนาะ แล้วปุ๊บบัดนี้ เจ้าแถวนี้ก็สิเอิ้นเฮามาลงคือเก่านะพี่น้อง เพราะว่าโซนนี้ก็หลายอยู่ครับหลายเติบอยู่ ก็แม่น ก็แม่นครับ เรียบร้อยครับพี่น้องตอนนี้กำลังมา ไปพี่น้องเดี๋ยวรถขึ้นครับไป สวยงามมากครับ เอาพี่น้องตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านครับวันนี้ สวยงามมากครับ พี่น้องเจ้าของนาว่า ให้ไปลงสนามตะกร้อนะครับเนาะ โอ้ยอยู่ค่า100 ปี <laughs> โอ้ยใหญ่ดีเด้พี่น้อง เดี๋ยวเรา ไปสนามตะกร้อครับพี่น้อง สนามตะกร้อนี่ผมเตะอยู่นะครับพี่น้อง ไปไทยพี่น้องเมืองจักเถื่อ คนหน่อยนะครับเนาะ 3-4 คนเพราะว่า เดี๋ยวไปเฮ็ดงานนะครับ ฮอดแล้วพี่น้อง ว่าเปลี่ยนพี่น้องเอาไปลงเฮือนเพิ่นว่า โอ้ย่างไกลขนาดครับงานนี้ ต้องคิดค่าเพิ่มแล้วพี่น้อง เอาให้คุ้มนะครับเนาะ ค่าน้ำมันเนาะ ลาดไปพี่น้อง ย่างทางคอนกรีตจะดูบ่ไหวพี่น้อง แฮะ มันเบิดเร็วนะครับเนาะ เดี๋ยวโอ้ยโกยค่าพี่น้องมึงติล่ะ ใหญ่ดีเลยพี่น้อง เห็นของจริงนี่ใหญ่ดีเลย กอดวงหมดเลยพี่น้อง นี่ก็วัดบ้านนะครับเนาะแต่บ่มีไผอยู่แล้ว สายไฟ พี่เขาก็ไปเลยพี่น้อง ตอนนี้หมู่ผมเซ็กรถไว้ก็พร้อมหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง สายพานอะไรยังก็เซ็กไว้เลยครับเมื่อนั้นพี่แก้วก็ ขาดครับ อันสายพานมือกวากเพิ่นน่ะ ขาดครับพี่น้อง แต่ว่ามันลงสั้นหลายนะครับเนาะ แล้วปากมันค้ำ ปากมันค้ำแล้วมันขาดนะครับเนาะปัดเลย แต่ผมไม่ได้ถ่ายผมลืมอันมือนั่นแหละ ตอนนี้ว่าตอนลงที่แรกแล้วครับ มันอยู่ในป่าในดงพี่น้องบ้านผม อากาศบริสุทธิ์ครับเจ้านี่ จะให้แต่หน้า อ้อมบ้านอยู่ เดี๋ยวเราไปเอาเขาไปลงกันครับนี่พี่น้องคัน เฮาฮอดทางจังซี่เฮาต้องค่อยๆเลี้ยวนะครับ คันเฮาเลี้ยวแรงนี่ มีสิทธิ์แผลขาดพี่น้องเพราะว่า มันบ่ได้เหนียวหยังขนาดนั้นนะครับ ของลุงผมก็เจอแล้วครับแบบว่าเกี่ยวหน้าดินทรายเนาะ ทรายเพิ่น บิดเอาโลดบ่บิดปัดแล้วมันขาดเลยพี่น้องฉีกไปเลย ดินทรายนี่อันตรายพี่น้องคันเฮาเลี้ยวแบบ รวดเดียวนี่ มันเลี้ยวบ่ค่อยไปครับดินทรายบ่คือดินทาม พี่น้องฮอดแล้วครับเพื่อน โอ้มันเฮ็ดใหม่แต่นี่ผมบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ โอ้ รถเขาครับพี่น้องบ้านลงใส่ลูกพี่ โอ้ลงรถบ่ พี่น้อง อ่ะขาสายไฟบ่ จะไปเดินหน้าใหม่บ่ <laughs> เดินหน้าใหม่แล้ว นี่ฮะ บ่ได้เดินหรอก บ่กี่เดียว <laughs> เอ้าถึงยังเลย เออมาเฮ็ดเรือนใหม่โอ้งามเลยครับ แต่กี้ก็ทรงเรือนโบราณ คือจั่งซั้นล่ะครับโอ้ยแสงคือเข้าหลายเด้อบุ แตกยาม ได้มื้อนี้พอไรบ่คิดว่า
500ให้เรา
<laughs> เออ
เดี๋ยวอย่าฝ่าเด้อมันเอาพอเก็บเนี่ย เอาปล่อยค่าเดียวนะ
เดี๋ยวเรารอเราไปแย่งนะพี่น้องเอามาลง โอ้ได้เดินเฮือนตากดีเลยครับ พัฒนาไปหลายครับคุมื้อนี้ เฮือนก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบ <laughs> รูปแบบว่าซั่นห่าแดกดาก รูปแบบใหม่หลายแล้วครับเนาะเฮ็ดใหม่หลายสมัยใหม่ แต่ผมอยู่ก็แต่ผมเกิดก็ ทันแบบว่าเรือนพวกเขาเจ้ายังเป็นแบบว่าโบราณโบราณนะครับเนาะ แบบเรือนใต้ถุนนะครับยังผมยังทันอยู่ เดี๋ยวเรารอเอาเขาลงครับเอาเขาลงนะ เขาบ่ฮอดได้พี่น้องก็เลย เอาสังกะสีนะครับเนาะมาต่อ โอ้ย่างไกลครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดครับฮอดแล้วครับ เจิบเจิบเจิบ จักหน่อยบ่ ตอนนี้บ่าย 2:30 จะอยู่นี่บ่ โอ้ดึงแล้วบ่ <laughs> แม่นอยู่บ่ ครับพี่น้อง นาไว้พาจูดต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เจาะไว้นะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันแบบว่า พ้อหน้างานใหญ่ๆลงงานอีหลีนี่เราก็สิแบบว่า สิได้ลงโซนนั้นเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าโซนนั้นก็สิ คันเราไปเขาเจ้าก็เอาเราแน่นอน คันบ่แม่นว่าเราคาติดงานอีกงานหนึ่ง นะครับแล้วเขาเจ้าฟ้าวแบบว่า ข้าวมันถอกแล้วมันหักมันงอเบิดล่ะ เขาเจ้าจั่งสิเอิ้นคันอื่นนะครับเนาะคันเราไปทันก็เป็นเราครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่หยังหลายครับก็ เก็บงานเล็กๆน้อยๆครับมื้อนี้ ฉะนั้นเจมน้อยก็ คงปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจมน้อยทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสวัสดีครับ